จะเอายังไงนะครับทนายเขาก็เริ่มหนีแล้วไม่รู้จะพูดยังไง นะครับแล้วเดี๋ยวทนายนะครับเดี๋ยวทนายนะครับคดีชมพู่ก็จะเหมือนกันนี่แหละ นะครับวันที่29นั่นแหละครับพรุ่งนี้นะครับเห็นไหม เขาให้ตัวแทนทนายไปนะครับให้ตัวแทนทนายไปนะครับเนาะนะครับไปขึ้นศาลแทนก็คงจะทนายรุ่นน้องอ่ะนะครับทนายใหม่ๆนะครับที่เขาอะไรอ่ะก็คงจะเป็นทนายใหม่ๆนี่แหละครับ นะคงจะเป็นทนายใหม่ๆนะครับรถสตอรี่นะครับเป็ดน้อยนะครับลุง ของพวกเรา นะ หล่อสุดๆนะคะนะครับรถนะครับเป็ดน้อยของนะครับลุงนะครับ ขอพวกเราหล่อหล่อหล่อสุดๆค่ะนะครับ สนมสองดอกนะครับสนมสองดอกมาแล้วนะครับโอ้แสงสีเสียงแบบนี้ก็ดีนะครับย้อนแสงนะครับ โอแพทสวัสดีนะครับสนมสองดอกลุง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 โอ้ยนะครับอภิสิทธิ์ว่าลุงแก นี่นะเดี๋ยวป๊อกแม่งเลยนะครับว่า หนึ่งมันใช่นะ ต่อยเลยนะครับ นะครับเปล่าโนหมายถึงนะครับ หมายถึงวันนี้29นะครับอ๋อนะครับลุงรอไปหมดเลยนะครับนะ รอเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่ารอไปหมดนะครับลุงก็ต่อยเลยนะครับ นะครับพิมพ์คำว่าแกทำไมนะครับแกงไม่เห็นตลอดเลยนะครับว่า เป็นคำพูดคำเขียนที่ไม่ไพเราะเพราะพริ้งนะครับมันน่าอ่านซะที่ไหนล่ะครับ นะ คุณประแดงวาเลตี้สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีนะครับเนาะ พี่ศิระครับไม่ยอมรับนะครับว่าไม่มีใครยอมรับหรอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับยังมีอีกนะครับ ได้ข่าวว่าจำเลยนะครับ FC เขามีอยู่500,000 กว่านะครับ นะครับช่องเขามีอยู่400,000นะครับมนโอมมีอีกแสนกว่านะครับ500,000 กว่าคนนะครับขอยืมคนละ20 บาทนะครับนะ น่าจะได้นะครับครบ10 ล้านนะครับเพื่อเอาไปชดใช้หนี้ นะครับเพื่อเอาไปใช้หนี้ให้กับแม่น้องชมพู่นะครับ เห็นไหมล่ะเขายืมแล้วนะครับ นะ เห็นไหมล่ะอย่าลืมนะครับ20 บาทนะครับฝากประกาศไปให้ FC ฝั่งจำเลยด้วยนะครับนะนะครับฝากประกาศไปให้นะครับ FC ฝั่งจำเลยด้วยนะครับ นะครับฝากประกาศไปด้วยนะครับเพราะว่าจำเลยยอมรับแล้วนะครับนะ นี่นะครับไม่รู้อะไรไปบ่งปากมาพูดนะครับเนอะนะครับยอมรับนะครับจำเลยนะครับยอมรับว่านะครับนะครับ10 ล้านจำเลยยอมรับว่านะครับ ขอยืมนะครับ FC นะครับคนละ20 บาท นะครับคนละ20 บาท500,000 คนนะครับก็คงจะได้ประมาณนะครับ10 ล้านนะครับเพื่อเอาไปนะครับให้แม่น้องชมพู่เพื่อชดใช้หนี้นะครับชดใช้หนี้ในการกระทำที่อุ้มน้องไปนะครับเห็นไหมล่ะนั่นแหละ10 ล้านบาทเขาเรียกไว้นะครับ เห็นไหมนะครับโอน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 นะครับเห็นไหมนะครับอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าผีง้างปากออกมาพูด นะครับ นะครับเขาเรียกว่าผีง้างปากออกมาพูดนะครับ เห็นไหมล่ะสรุปแล้วเป็นยังไงล่ะครับ เห็นไหมสรุปแล้วว่ายอมรับแล้วนะครับ เมื่อวานนี่ละมั้งเมื่อวานหรือเมื่อเช้านะครับที่เขาออกมาไลฟ์สดอ่ะ นะครับนั่นแหละนะครับยอมรับแล้วนะครับ ว่าเขาเป็นคนนะครับว่าเป็นคนกระทำนะครับ เขาไม่ได้บอกนะก็ไม่ได้บอกแล้วขอรับบริจาคนะไปชดใช้ค่าเสียหายทำไมล่ะครับเห็นไหมนี่แหละพอผีบ่งปาก นะครับเห็นไหมล่ะ นะครับไลค์แล้วค่านะครับ คนไลค์แล้วค่าขอบคุณมากนะครับอ้าวยังไม่ถึง300อีกนะครับ นะตรงนี้แหละนะครับนะจำเลยนะครับเท่ากับนะครับที่ลุงมงคลเคยพูดว่าจำเลยนะครับยอมรับต่อสาธารณชนแล้วว่าเขาได้กระทำผิดจริงนะก็ยืมเลยยืมตัง FC นะครับเลยยืมตัง FC นะครับ ไปชดใช้หนี้ให้แม่นะครับคนละ20 บาทนะครับ500,000 คนนะครับ2ช่องนะครับ FC ของเขานะครับโอนเงินด่วนเลยนะครับนะ